อากินเกือบหมดลูกแล้ว ลูกหมดสาลายบนนี่กินนะ สาลายยาดม
อย่าแอบกินสิคนกินสองพันลูกแล้วนะ <laughs> บอกมาเถอะว่าอิ่มกินไปสองพันลูกแล้ว
เรากินสิบเม็ดเลย
อะไรกินเป็นยี่สิบสามสิบเม็ดแล้ว
อืมสิบเม็ดหรอก
พันลูกแล้ว
อะไรมึงตามนั้นผมมีอยู่อันนี้มีประมาณยี่สิบเรากินมาสิบเม็ด
พันลูกแล้วกินเข้าไป
มีเหมือนกัน
เนี่ย
เป็นงี้เลยเหรอสิ้นไหม
น้องอายสกปรก
บอลลี่บอลลี่ แปะ เออบอลลี่กันเนี่ยบอลลี่บอลลี่
วันนี้จะมีคนกินลูกส้มให้เลย
พอแล้วค่ะอิ่มนี่ก็ดำนาวค่ะดำนาว
โย นี่คือบรรยากาศของวงเกรียนสตูลขับนะครับ
เดี๋ยวเอาใหม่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 